เวลา 9:53 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าตำบลพรหมณีอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกทรงเป็นประธานในพิธีไหว้ครูและพระราชทานเหรียญรางวัลการศึกษาแก่นักเรียนในร้อยประจำปีการศึกษา 2566 ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 พระผู้พระราชทานกำเนิดโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า แล้วทรงเจิมตำราเรียนเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจแก่นักเรียนในร้อย จากนั้นหัวหน้านักเรียนในร้อยนำนักเรียนในร้อยจำนวน 1,391 นายสวดมนต์ไหว้พระและไหว้ครูโดยพร้อมเพรียงกัน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นอาจารย์ส่วนการศึกษาโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าตั้งแต่ปี 2523 โดยพระวิริยะอุตสาหะทุ่มเทกำลังพระวรกายและพระปรีชาสามารถพัฒนาคุณภาพการศึกษาของนักเรียนในร้อยให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ปัจจุบันทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการพิเศษโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า ปีการศึกษานี้ทรงสอน2วิชาคือวิชาประวัติศาสตร์ความมั่นคงของโลกชั้นปีที่ 4 และวิชาประวัติศาสตร์ร่วมสมัยชั้นปีที่ 5 ต่อจากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนนักเรียนในร้อยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพานดอกไม้ธูปเทียนจำนวน 5 คู่แล้วพระราชทานเหรียญรางวัลการศึกษาประจำปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนในร้อยชั้นปีที่ 1 ถึง 4 ที่มีผลการเรียนดีรับพระราชทานรางวัล 686 นาย แบ่งเป็นรางวัลการศึกษาทางวิชาการประกอบด้วยรางวัลการศึกษาดีเลิศได้รับเหรียญทองคำ 18 นาย รางวัลการศึกษาดีมากได้รับเหรียญเงิน 124 นาย และรางวัลการศึกษาดีได้รับเหรียญทองแดง 200 นาย ส่วนรางวัลการศึกษาทางวิชาทหารประกอบด้วยรางวัลการศึกษาดีเลิศได้รับเหรียญทองคำ 4 นาย รางวัลการศึกษาดีมากได้รับเหรียญเงิน 181 นาย และรางวัลการศึกษาดีได้รับเหรียญทองแดง 159 นาย โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่นักเรียนในร้อยเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาและการดำเนินชีวิต
นอกจากความรู้ วิชาการแล้วนักเรียนต้องพยายามฝึกฝน ร่างกายให้ แข็งแรง แล้วก็มี จรรยามารยาทที่ดีต่อบุคคลที่ได้พบเห็นมีความเอื้อเฟื้ออบอ้อมอารีกับเพื่อนฝูงและบุคคลผู้ใต้บังคับบัญชาเช่นในระหว่างเป็นนักเรียนก็เป็นรุ่นน้องเป็นต้นก็อย่างนี้เรื่อง แบบนี้ก็พูดซ้ำๆทุกปีเพราะว่าเป็นสิ่งที่ สำคัญและเป็นสิ่งพึงปฏิบัติไม่ใช่เฉพาะแต่เป็น ช่วงที่เป็นนักเรียนในร้อยแต่ว่าเป็น เมื่อไป ประกอบอาชีพทำการงานและในชีวิตต่อๆไปก็ต้องเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเป็นคนที่ ซื่อสัตย์สุจริตทำสิ่งที่ดีงาม เป็นประโยชน์และเป็นตัวอย่างของสังคมสืบต่อไปเพราะเราได้
เวลา 14:41 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอเล็กซ์ไกเกอร์ซอเฟียเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐชิลีประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในโอกาสนี้นางอาลีนอองตวนฟัดดุลภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา 12:34 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ประจำปีการศึกษา 2564 เป็นวันที่ 2 ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ในการนี้พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 2 คน พระราชทานโล่เกียรติยศศาสตราจารย์เกียรติคุณอาจารย์ตัวอย่างดีเด่นและอาจารย์ดีเด่นของกองทุนเอกินเหล่าเกเซนอนุสรณ์รวม 8 คน โดยในวันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจากวิทยาเขตหาดใหญ่และวิทยาเขตตรังรวม 2,161 คนในปีที่ผ่านมามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มีผลการดำเนินงานอาทิด้านการวิจัยและนวัตกรรมมุ่งเน้นความเป็นเลิศด้านดิจิทัลด้านเกษตรด้านอาหารและด้านสุขภาพมหาวิทยาลัยได้รับรางวัลการบริหารสู่ความเป็นเลิศ Thailand Quality Class TQC ประจำปี 2564 จากสำนักงานรางวัลคุณภาพแห่งชาติเมื่อวันที่ 27 มกราคม 2565 โอกาสนี้ได้พระราชทานพระโอวาทความว่าเมื่อวานนี้ข้าพเจ้าได้กล่าวกับบัณฑิตในที่ประชุมนี้ว่าบัณฑิตทั้งหลายเป็นทรัพยากรบุคคลที่ทรงคุณค่าของประเทศจึงต้องนำความรู้ความสามารถไปใช้ในการประกอบกิจการงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจจริงความขยันหมั่นเพียรความซื่อสัตย์สุจริตและเสียสละให้บังเกิดผลเป็นประโยชน์แก่ตนเองและชาติบ้านเมืองทั้งต้องขวนขวายศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ ในวันนี้ข้าจะกล่าวเพิ่มเติมแก่ท่านทั้งหลายว่าในการทำงานสร้างสรรค์ประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งประโยชน์ของส่วนรวมนั้นต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของทุกคนทุกฝ่ายจึงขอให้แต่ละคนร่วมกันทำงานเพื่อส่วนรวมด้วยความสามัคคีกลมเกลียวโดยยึดมั่นในพระราชปณิธานของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกที่ว่าขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งงานที่ทำก็จะดำเนินก้าวหน้าไปอย่างราบรื่นและบรรลุประโยชน์ที่พึงประสงค์ทุกประการ